สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้องหมี และพี่กระทิงในรายการเจาะหุ้น โดยย่อยข่าวหุ้นนะคะ เย้ วันนี้น้องหมีตื่นเต้นมากเลยค่ะพี่กระทิง เพราะแอบได้ยินมาว่าหุ้นที่เราจะมาเจาะกันวันนี้เนี่ย story เขาน่าสนใจสุดๆไปเลย
อ๋อสวัสดีครับน้องหมี สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน ใช่เลยครับน้องหมี วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหุ้นที่มีชื่อว่า Corcept Therapeutics หรือตัวย่อ CORT ครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาทำความรู้จักบริษัทนี้กันดีไหมคะ เขาเป็นใครมาจากไหน
ดีเลยครับ บริษัท Corcept Therapeutics เนี่ยก่อตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด โดยจิตแพทย์สองท่าน คือดรโจเซฟ เค บลานอฟ และดรอลัน แชสเบิร์ก และตลอดระยะเวลากว่า ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา บริษัทนี้มุ่งเน้นกลยุทธ์แค่หนึ่งเดียวเท่านั้น คือการค้นคว้าและพัฒนายาที่สามารถปรับเปลี่ยนการทำงานของฮอร์โมนคอร์ติซอล
โห ทำเรื่องเดียวมา ยี่สิบห้า ปี เรียกว่าเป็นเจ้าพ่อคอร์ติซอลเลยนะเนี่ย
ใช่เลยครับน้องหมี ความเชี่ยวชาญที่สั่งสมมาอย่างยาวนานนี้ ส่งผลให้บริษัทมีกลุ่มสารประกอบที่เป็นกรรมสิทธิ์ของตนเองมากกว่า หนึ่งพัน ชนิดเลยนะ ซึ่งเป็นสารปรับเปลี่ยนคอร์ติซอลแบบคัดสรร หรือ Selective Cortisol Modulators
แล้วทีมผู้บริหารล่ะคะ เก๋าเกมแค่ไหน
เก่ามากครับ ดรโจเซฟ เค บานอฟ
ดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ซึ่งสะท้อนถึงความมั่นคงและความต่อเนื่องของกลยุทธ์อย่างน่าทึ่ง ส่วนคณะกรรมการและทีมผู้บริหารท่านอื่นๆ ก็ประกอบด้วยผู้มีประสบการณ์โชกโชน จากบริษัทยาและการเงินชั้นนำอย่างกิเลียด เมอร์ก แมคคินสัน และโกลแมนแซกส์เลยครับ
แล้วเรื่องเงินเงินทองทองล่ะคะ บริษัทไบโอเทคส่วนใหญ่จะเผาเงินเก่งมาก ตัวนี้เป็นเหมือนกันไหมคะ
นี่คืออีกหนึ่งจุดเด่นของ Corcept ครับ กลยุทธ์การจัดสรรเงินทุนที่โดดเด่นของเขาคือ การใช้กระแสเงินสดที่ได้จากการขายยา Korlym มาสนับสนุนการวิจัยและพัฒนาทั้งหมดภายในองค์กร ซึ่งช่วยให้บริษัทสามารถผลักดันโครงการยาในระยะท้ายหลายโครงการ โดยไม่ต้องพึ่งพาการเพิ่มทุนที่ทำให้ส่วนของผู้ถือหุ้นลดลง หรือ dilution ซึ่งเป็นสิ่งที่หาได้ยากในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพครับ
อ๋อ ก็คือหาเงินเอง ใช้เอง ไม่ต้องไปขอใครเพิ่ม ทำให้นักลงทุน happy แบบนี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับน้องหมี รูปแบบธุรกิจของ Corcept สร้างวงจรที่แข็งแรงมาก ยอดขายเชิงพาณิชย์ สร้างเงินทุนสำหรับ อาร์ แอนด์ ดี ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างผลิตภัณฑ์รุ่นต่อไปเพื่อขับเคลื่อนยอดขายในอนาคต ความเป็นอิสระทางการเงินนี้ ช่วยป้องกันบริษัทจากความผันผวนของตลาดทุน และช่วยให้ฝ่ายบริหารสามารถพัฒนายาด้วยวิสัยทัศน์ระยะยาวได้ ถือเป็นข้อได้เปรียบในการแข่งขันที่สำคัญมากครับ
สุดยอดเลย งั้นเรามาเจาะยาตัวแรกที่เป็นเครื่องปั๊มเงินให้บริษัทกันดีกว่าค่ะ Korlym มันคือยาอะไรเหรอคะ
ได้เลยครับ Korlym หรือชื่อสามัญคือมิฟิพริสโตน เป็นยาในกลุ่ม cortisol receptor blocker ที่ได้รับอนุมัติในปี สองพันสิบสอง เพื่อควบคุมภาวะน้ำตาลในเลือดสูง ในผู้ป่วยผู้ใหญ่ที่เป็นโรคคุชชิ่ง Korlym เป็นยาชนิดรับประทานตัวแรกที่ได้รับการอนุมัติจาก เอฟ ดี เอ สำหรับผู้ป่วยกลุ่มนี้ และเป็นแหล่งรายได้เพียงแหล่งเดียวของบริษัทมาโดยตลอดครับ
ขายดีแค่ไหนคะพี่กระทิง พอจะบอกตัวเลขให้เห็นภาพได้ไหมคะ
ภาพชัดมากครับน้องหมี Korlym แสดงให้เห็นถึงการเติบโตที่แข็งแกร่งและต่อเนื่อง โดยมีรายได้เพิ่มขึ้นจาก สิบจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในปี สองพันสิบสาม เป็น ห้าสิบจุดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในปี สองพันสิบห้า และจาก สี่ร้อยแปดสิบสองจุดสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในปี สองพันยี่สิบสาม เป็น หกร้อยเจ็ดสิบห้าจุดศูนย์ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเพิ่มขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว และล่าสุดบริษัทคาดการรายได้สำหรับปี สองพันยี่สิบห้า ไว้ที่ เก้าร้อยถึงเก้าร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งบ่งชี้ถึงความต้องการที่ยังคงแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องเลยครับ
ว้าว โตไม่หยุดเลย แล้วปัญหาที่พี่กระทิงเกริ่นไว้ตอนต้นเรื่องคดีความมันเป็นยังไงเหรอคะ
มาถึงจุดเสี่ยงที่สุดแล้วครับ คือการฟ้องร้องสิทธิบัตรกับเทวา ความเป็นมาคือ Corcept กำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินคดีสิทธิบัตรกับเทวา Pharmaceuticals ซึ่งต้องการจะทำการตลาดยาสามัญของ Korlym ในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสาม ศาลแขวงสหรัฐประจำรัฐนิวเจอร์ซีย์ได้ตัดสินว่ายาสามัญที่เทวาเสนอมานั้น จะไม่ละเมิดสิทธิบัตรของ Corcept ซึ่งปัจจุบัน Corcept ก็ได้ยื่นอุทธรณ์คำตัดสินนี้ ต่อศาลอุทธรณ์แห่งสหรัฐอเมริกาสำหรับเขตสหพันธ์ หรือ ซี เอ เอฟ ซี แล้วครับ
แล้วเขาเถียงกันเรื่องอะไรเหรอคะ
ข้อโต้แย้งทางกฎหมายซึ่งจะมีการไต่สวนปากเปล่ากันในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ประเด็นสำคัญอยู่ที่แนวคิดการละเมิดโดยฉลากยา Corcept โต้แย้งว่า ฉลากยาของเทวาซึ่งจำเป็นต้องเหมือนกับฉลากของ Korlym ทุกประการนั้น มีข้อความที่อธิบายถึงวิธีการใช้ยาที่ได้รับคุ้มครองสิทธิบัตร ซึ่งเป็นการชักจูงให้เกิดการละเมิดสิทธิบัตร ในขณะที่เทวาโต้แย้งว่า ข้อความดังกล่าวอยู่ในส่วนข้อมูลความปลอดภัยและคำเตือน ไม่ใช่ส่วนข้อบ่งใช้ และไม่มีหลักฐานว่ามีการละเมิดเกิดขึ้นจริงในทางปฏิบัติครับ
แล้วผลลัพธ์จะเป็นยังไงได้บ้างคะ น่ากลัวแค่ไหน
คำตัดสินจาก ซี เอ เอฟ ซี ยังคงอยู่ระหว่างการพิจารณา ซึ่งอาจใช้เวลาหลายเดือนหลังจากการไต่สวนปากเปล่า หาก Corcept แพ้คดีอุทธรณ์มีความเป็นไปได้สูงที่เทวาจะเปิดตัวยาสามัญแบบ at risk คือการเปิดตัวก่อนคดีจะสิ้นสุด ซึ่งจะสร้างผลกระทบอย่างรุนแรงต่อรายได้จาก Korlym ในขณะเดียวกัน การที่ Corcept เคยทำข้อตกลงยอมความกับบริษัท Hikma Pharmaceuticals โดยอนุญาตให้เข้าตลาดได้ในเดือนตุลาคม ส
สองพันสามสิบสี่ ก็อาจเป็นบรรทัดฐานหนึ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตเช่นกันครับ
แปลว่าช่วงเวลาสำคัญมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ผลกระทบทางการเงินจากการเปิดตัวยาสามัญของ Korlym ไม่ได้จำกัดอยู่แค่การสูญเสียรายได้ แต่ยังรวมถึงช่วงเวลาของการสูญเสียนั้นด้วย เพราะกระแสเงินสดจาก Korlym ทำหน้าที่เป็นสะพานทางการเงินที่สำคัญในการสนับสนุนการเปิดตัวยา Relacorilant การเข้ามาของยาสามัญก่อนกำหนด จะสร้างแรงกดดันอย่างหนักต่องบดุลของบริษัท ในช่วงเวลาที่ต้องใช้เงินทุนมากที่สุด ก็คือช่วงของการเปิดตัวยา สอง ตัวพร้อมกันนั่นเองครับ
น่าหวาดเสียวจริง ๆ ค่ะ งั้นเราข้ามฝั่งไปดูฮีโร่ที่จะมากอบกู้สถานการณ์อย่าง Relacorilant กันเลยดีกว่าค่ะ ใน Pipeline ของบริษัทมีอะไรเด็ด ๆ บ้างคะ
ได้เลยครับ ตอนนี้ยาที่สำคัญที่สุดใน pipeline ก็คือ Relacorilant นี่แหละครับ โดยมี สอง ข้อบ่งใช้หลักที่ยื่นขออนุมัติยาใหม่หรือว่า เอ็น ดี เอ ไปแล้ว ตัวแรกคือสำหรับภาวะคอร์ติซอลในเลือดสูงหรือโรคคุชชิง สถานะคือยื่น เอ็น ดี เอ ไปแล้ว และมีกำหนดวันพิจารณาจาก เอฟ ดี เอ หรือว่า พี ดี ยู เอฟ เอ Date ในวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบห้า ตัวที่ สอง คือสำหรับมะเร็งรังไข่ชนิดดื้อต่อยาแพลตินัม ตัวนี้ก็ยื่น เอ็น ดี เอ ไปแล้วเช่นกัน และกำลังรอการยอมรับและกำหนดวัน พี ดี ยู เอฟ เอ Date จาก เอฟ ดี เอ อยู่ครับ นอกจากนี้ยังมีตัวอื่น ๆ อีก เช่น Dazucorilant สำหรับโรค เอ แอล เอส ที่อยู่ในระยะที่ สอง และ Miricorilant สำหรับโรคไขมันพอกตับ หรือว่า MASH ที่อยู่ในระยะที่ สอง เหมือนกันครับ
ว้าว งั้นเรามาเจาะตัวเอกอย่าง Relacorilant สำหรับโรคคุชชิงกันก่อนเลยค่ะ มันจะมาเป็นผู้สืบทอดตำแหน่งของ Korlym ได้ยังไงคะ
Relacorilant คือผู้สืบทอดตำแหน่งของ Korlym อย่างแท้จริงครับ กลไกการออกฤทธิ์ของมันคือ เป็นสารปรับเปลี่ยนคอร์ติซอลแบบคัดเลือก ที่จับกับตัวรับกลูโคคอร์ติคอยด์หรือว่า จี อาร์ แต่จุดที่แตกต่างและสำคัญมากคือ มันไม่จับกับตัวรับโปรเจสเตอโรนหรือว่า progesterone receptor เหมือน Korlym ความจำเพาะเจาะจงนี่นะครับที่เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้ยามีโปรไฟล์ความปลอดภัยที่ดีกว่ามาก
แล้วผลการทดลองล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ข้อมูลจากการทดลองสำคัญที่ชื่อ GRACE และ Gradient ออกมาดีมากครับ การทดลองระยะที่ สาม GRACE บรรลุจุดยุติหลักโดยแสดงให้เห็นว่าผู้ป่วยที่ได้รับ Relacorilant มีโอกาสสูญเสียการควบคุมความดันโลหิตได้น้อยกว่ากลุ่มที่ได้รับยาหลอกถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว นอกจากนี้ฮะยังพบการปรับปรุงที่ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางคลินิกและสถิติ ในอาการต่างๆ มากมาย เช่น ความดันโลหิตสูง การควบคุมระดับน้ำตาล น้ำหนัก และคะแนนคุณภาพชีวิต
แล้วเรื่องความปลอดภัยที่ว่าดีกว่าล่ะคะ
โปรไฟล์ความปลอดภัยเป็นที่น่าพอใจอย่างยิ่งครับ ไม่พบกรณีเลือดออกทางช่องคลอดที่เกิดจากยา ภาวะโพแทสเซียมในเลือดต่ำ หรือภาวะต่อมหมวกไตทำงานไม่เพียงพอเลย จุดเด่นสำคัญที่สุดคือการที่มันไม่ส่งผลกระทบต่อตัวรับโปรเจสเตอโรนนี่แหละครับทำให้สามารถหลีกเลี่ยงผลข้างเคียงที่น่ากังวลที่สุดของ Korlym ได้ ซึ่งไม่เพียงแต่จะช่วยดึงดูดผู้ป่วยที่ใช้ Korlym อยู่เดิมเท่านั้นนะฮะ แต่อาจจะขยายตลาดไปยังกลุ่มผู้ป่วยที่ไม่สามารถใช้ Korlym ได้ เนื่องจากผลข้างเคียงอีกด้วยครับ
สุดยอด แค่มาแทนยาเก่าแบบปลอดภัยขึ้นก็ว่าเจ๋งแล้ว แต่มันทำอะไรได้มากกว่านั้นอีกใช่ไหมคะ เรื่องมะเร็งรังไข่
ถูกต้องครับ และนี่คือเสาหลักใหม่แห่งการเติบโตที่อาจจะใหญ่กว่าเดิมด้วยซ้ำ Relacorilant สำหรับมะเร็งรังไข่ชนิดดื้อต่อยาแพลตินัม พี อาร์ โอ ซี
ทำไมยาปรับฮอร์โมนถึงไปรักษามะเร็งได้ล่ะคะ น้องหมีงงไปหมดแล้วค่ะ
หลักการทางวิทยาศาสตร์มันน่าทึ่งมากครับน้องหมี คือในเซลล์มะเร็งเนี่ย การกระตุ้นตัวรับ จี อาร์ โดยคอร์ติซอลสามารถเปิดใช้งานกลไกต้านการตายของเซลล์ได้ ซึ่งทำให้เซลล์ดื้อต่อยาเคมีบำบัด Relacorilant ที่ทำหน้าที่ยับยั้ง จี อาร์ จึงถูกตั้งสมมติฐานว่าจะช่วยให้เซลล์มะเร็งกลับมาไวต่อผลของยาเคมีบำบัดอีกครั้งครับ
อ๋อ เหมือนไปปิดเกราะป้องกันของเซลล์มะเร็งให้เคโมเข้าไปจัดการได้ แล้วผลการทดลองที่ชื่อ Rosella ล่ะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ผลออกมาสุดยอดครับ การทดลองระยะที่ สาม โรเซล่าบรรลุจุดยุติหลัก โดยแสดงให้เห็นการลดความเสี่ยงการลุกลามของโรค หรือการเสียชีวิตลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ในกลุ่มผู้ป่วยที่ได้รับ Relacorilant ร่วมกับยาเคมีบำบัด nab-paclitaxel เทียบกับกลุ่มที่ได้รับยาหลอกเท่านั้น แต่ที่สำคัญที่สุดและเป็นไฮไลท์เลยนะฮะ คือการวิเคราะห์ข้อมูลระหว่างกาลแสดงให้เห็นถึงประโยชน์ด้าน การรอดชีวิตโดยรวมหรือ overall survival อย่างมีนัยสำคัญทั้งทางคลินิกและสถิติเลยครับ
การรอดชีวิตโดยรวม หมายถึง ยืดชีวิตผู้ป่วยได้จริงๆหรอคะ
ใช่ครับ โดยลดความเสี่ยงของการเสียชีวิตลง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ทำให้ค่ามัธยฐานการรอดชีวิตโดยรวม เพิ่มจาก สิบเอ็ดจุดห้า เดือน ในกลุ่มที่ได้ยาหลอกเป็น สิบหกจุดศูนย์ เดือน ในกลุ่มที่ได้ Relacorilant ในวงการเนื้องอกวิทยาเนี่ยประโยชน์ด้าน โอ เอส ที่มีนัยสำคัญทางสถิติ ถือเป็นมาตรฐานสูงสุดเลยนะครับ ที่จะผลักดันให้แพทย์ยอมรับและกำหนดให้เป็นมาตรฐานการรักษาใหม่เลยนะครับ การยืดอายุขัยเฉลี่ยของผู้ป่วยได้ถึง สี่จุดห้า เดือน ในกลุ่มที่รักษายากอย่าง พี อาร์ โอ ซี ถือเป็นความสำเร็จทางคลินิกที่ยิ่งใหญ่ และเป็นปัจจัยขับเคลื่อนทางการค้าที่ทรงพลังมาก ซึ่งบริษัทก็ได้ยื่น เอ็น ดี เอ ต่อ เอฟ ดี เอ ไปแล้ว เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี่เอง
ว้าว Relacorilant นี่เป็นซูเปอร์สตาร์จริง ๆ ค่ะ แล้วยาตัวอื่นใน pipeline ที่พี่กระทิงพูดถึงตอนแรก มีความคืบหน้ายังไงบ้างคะ อย่างตัวที่ใช้กับโรค เอ แอล เอส
ครับ นอกจาก Relacorilant แล้วบริษัทยังพยายามกระจายความเสี่ยงด้วยยาตัวอื่นด้วย ตัวหนึ่งที่น่าสนใจคือ dazucorilant สำหรับโรคเซลล์ประสาทสั่งการเสื่อมหรือ เอ แอล เอส หลักการก็มาจากเรื่องคอร์ติซอลเหมือนเดิมครับ คือพบว่าผู้ป่วย เอ แอล เอส จำนวนมาก มีการทำงานของคอร์ติซอลที่ผิดปกติ ซึ่งอาจส่งผลต่อการอักเสบและการเสื่อมของเซลล์ประสาทได้
แล้วผลการทดลองเป็นยังไงบ้างคะ
ข้อมูลจากระยะที่ สอง ในการทดลองที่ชื่อ DAZALS แม้ว่าจะไม่บรรลุจุดยุติหลักในการชะลอการเสื่อมถอยของร่างกาย แต่กลับพบประโยชน์ด้านการรอดชีวิตที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับ หลังจากการติดตามผลนานถึง สอง ปี พบว่าความเสี่ยงของการเสียชีวิตลดลงถึง แปดสิบสี่ สี่เปอร์เซ็นต์ในกลุ่มผู้ป่วยที่ได้รับยา Dazucorilant ในขนาดสูงอย่างต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ไม่เคยได้รับยาเลย ซึ่งนี่เป็นสัญญาณที่บ่งชี้ถึงศักยภาพในการปรับเปลี่ยนการดำเนินโรคได้เลยครับ
แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ ถึงจะยังเป็นข้อมูลเบื้องต้นแต่ก็น่าทึ่งมากๆเลยนะคะ แล้วอีกตัวล่ะคะสำหรับโรคไขมันพอกตับ
อีกตัวคือ miricorilant สำหรับโรคไขมันพอกตับที่สัมพันธ์กับความผิดปกติทางเมตาบอลิซึมหรือ MASH หรือ NASH ครับ หลักการก็คล้ายๆกันคือความผิดปกติของการเผาผลาญคอร์ติซอลในตับ มีส่วนเกี่ยวข้องกับพยาธิกำเนิดของโรคไขมันพอกตับ ซึ่ง miricorilant กำลังถูกประเมินในการศึกษาทางคลินิกระยะที่ สองสำหรับข้อบ่งชี้นี้อยู่ครับ
แสดงว่าเขาไม่ได้หยุดนิ่งอยู่แค่ยาตัวเดียวจริง ๆ
ถูกต้องครับ โครงการยาสำหรับ เอ แอล เอส และ MASH แม้จะอยู่ในระยะเริ่มต้น แต่เป็นการขยายขอบเขตทางวิทยาศาสตร์อย่างมีเหตุผล จากสมมติฐานหลัก เรื่องการปรับเปลี่ยนคอร์ติซอลไปสู่โรคอื่น ๆ ที่ยังมีความต้องการทางการแพทย์สูง สัญญาณบวกด้านการรอดชีวิตในผู้ป่วย เอ แอล เอส ที่น่าประหลาดใจนี้ ได้สร้างทางเลือกที่มีมูลค่ามหาศาลในระยะยาวให้กับบริษัท ซึ่งตลาดยังไม่ได้ให้ความสำคัญมากนักในตอนนี้ครับ
โอเคค่ะพี่กระทิง เขามีของดีในมือเยอะมากเลย แล้วตลาดสำหรับยาพวกนี้มันใหญ่แค่ไหนอะคะ
มาดูขนาดตลาดหรือ TAM นะฮะ Total Addressable Market กันบ้างนะครับ เริ่มจากโรคคุชชิงหรือภาวะคอร์ติซอลในเลือดสูงก่อน ขนาดตลาดในปัจจุบันสำหรับการรักษากลุ่มนี้มีมูลค่าประมาณ สามร้อยแปดสิบ ล้านถึง สามจุดแปด พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และคาดว่าจะเติบโตอย่างแข็งแกร่งด้วยครับ ซี เอ จี อาร์ อยู่ที่ หกถึงเก้าเปอร์เซ็นต์
ฟังดูใหญ่เหมือนกันนะคะ แต่ที่น้องหมีได้ยินมา มันมีอะไรที่ทำให้ตลาดนี้อาจจะใหญ่กว่าที่คิดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นั่นคือการศึกษา Catalyst ของ Corcept เอง ซึ่งเป็นการค้นพบที่อาจเปลี่ยนแปลงมุมมองต่อโรคนี้ไปอย่างสิ้นเชิงเลย การศึกษานี้พบว่า ยี่สิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วยเบาหวานชนิดที่ สอง ที่ควบคุมได้ยาก มีภาวะคอร์ติซอลในเลือดสูงซ่อนอยู่
ฮะ จริงเหรอคะ แปลว่าจริง ๆ แล้วมีคนป่วยซ่อนอยู่อีกเพียบเลย ตลาดใหญ่กว่าที่คิดเยอะ
ถูกต้องครับ ข้อมูลจาก Catalyst ได้เปลี่ยนกรอบความคิดเกี่ยวกับขนาดตลาดที่แท้จริงสำหรับยากลุ่มนี้ไปเลย มันชี้ให้เห็นว่าความชุกของภาวะคอร์ติซอลในเลือดสูงที่มีนัยสำคัญทางคลินิกนั้น สูงกว่าคำจำกัดความของโรคหายากแบบดั้งเดิมหลายเท่า ตอนนี้ Corcept กำลังบุกเบิกการให้ความรู้ต่อแพทย์ต่อมไร้ท่อ และแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเบาหวาน เกี่ยวกับความเชื่อมโยงนี้ ซึ่งก็เท่ากับเป็นการสร้างตลาดที่ใหญ่ขึ้นสำหรับผลิตภัณฑ์ของตนเองครับ
สุดยอดเลยค่ะ แล้วตลาดของมะเร็งรังไข่ล่ะคะ
สำหรับมะเร็งรังไข่ชนิดดื้อต่อยาแพลตินัมหรือ พี อาร์ โอ ซี มีผู้หญิงประมาณ สองหมื่น คนในสหรัฐอเมริกา และจำนวนใกล้ ๆ กันในยุโรปที่เข้าเกณฑ์การรับการรักษาใหม่สำหรับ พี อาร์ โอ ซี ในแต่ละปีครับ ตลาดนี้ยังมีความต้องการทางการแพทย์สูงมาก เนื่องจากค่ามัธยฐานการรอดชีวิตด้วยยาเคมีบำบัดชนิดเดียวอยู่ที่ประมาณ สิบสอง เดือนเท่านั้น และมาตรฐานการรักษาในปัจจุบันก็มีประสิทธิภาพจำกัด มีประโยชน์ด้านการรอดชีวิตโดยรวมที่เล็กน้อยหรือไม่มีเลย
แล้วเรื่องราคาล่ะคะ พอจะตั้งราคาสูงๆได้ไหมคะ
มีโอกาสสูงครับ โดยทั่วไปยารักษามะเร็งชนิดรับประทานตัวใหม่ๆ มักจะมีราคาสูงกว่า หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐต่อปี โดยประโยชน์ด้าน โอ เอส ที่พิสูจน์แล้ว Relacorilant จึงมีศักยภาพที่จะตั้งราคาในระดับพรีเมียมได้ครับ
ด้วยตลาดที่ใหญ่และน่าสนใจขนาดนี้ ต้องมีคู่แข่งแน่นอนเลยใช่ไหมคะพี่กระทิง เขาต้องเจอกับใครบ้างคะ
แน่นอนครับ เรามาดูภูมิทัศน์การแข่งขันในตลาดยารักษาโรคคุชชิงกัน ถ้าไม่นับยาของ Corcept เองอย่าง Korlym และ Relacorilant นะครับ คู่แข่งหลักๆ ที่ใช้กลไกคนละแบบกับเรา จะมีอยู่ สอง ตัวครับ ตัวแรกคือ Isturisa ของบริษัท Recordati เป็นยาในกลุ่มยับยั้งการสังเคราะห์คอร์ติซอลหรือว่า Cortisol Synthesis Inhibitor ส่วนตัวที่ สอง คือ Recorlev ของบริษัท Seres ก็เป็นกลุ่มยับยั้งการสังเคราะห์คอร์ติซอลเหมือนกันครับ
แล้วกลไกที่แตกต่างกันนี้มันส่งผลยังไงคะ ของใครดีกว่ากัน
กลไกการออกฤทธิ์ที่แตกต่างของ Corcept สร้างความได้เปรียบในการแข่งขันที่สำคัญเลยนะครับ แนวทางการปรับเปลี่ยนตัวรับ หรือว่า จี อาร์ ของ Corcept แตกต่างโดยพื้นฐานจากแนวทางการยับยั้งการสังเคราะห์คอร์ติซอลของคู่แข่ง
ช่วยอธิบายเพิ่มหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ แม้ว่ายายับยั้งการสังเคราะห์ของคู่แข่งจะมีประสิทธิภาพในการลดระดับคอร์ติซอลได้ดี อย่างเช่น Isturisa ที่ผลการทดลอง LINC สาม พบว่า แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ของผู้ป่วย สามารถรักษา ยู เอฟ ซี หรือว่าระดับคอร์ติซอลในปัสสาวะให้เป็นปกติได้ แต่มันก็อาจจะทำให้เกิดการสะสมของฮอร์โมนตั้งต้น ซึ่งนำไปสู่ผลข้างเคียงจากแอนโดรเจน และมินเนอราโลคอร์ติคอยด์ได้ เช่น ความดันโลหิตสูง ภาวะโพแทสเซียมในเลือดสูง หรือขนดก แถมยังมีความเสี่ยงต่อภาวะ คิว ที ซี prolongation หรือปัญหาการเต้นของหัวใจ และพิษต่อตับด้วย อย่าง Recorlev ถึงกับมีคำเตือนในกรอบดำเรื่องพิษต่อตับเลยนะครับ
โอ้โห ฟังดูน่ากลัวเหมือนกันนะคะ แล้วยาของ Corcept ล่ะคะ
ในทางกลับกันครับ การออกฤทธิ์ของยา Corcept โดยเฉพาะ Relacorilant ที่มีความจำเพาะเจาะจงสูง จะเข้าไปปรับที่ตัวรับโดยตรงทำให้หลีกเลี่ยงปัญหาการสะสมของฮอร์โมนตั้งต้นพวกนั้นไปได้ จึงมีโปรไฟล์ความปลอดภัยที่เหนือกว่ามาก ซึ่งอาจทำให้เป็นตัวเลือกที่แพทย์และผู้ป่วยต้องการมากกว่าครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ กลไกยาที่ไม่เหมือนใครนี่เองที่สร้างความได้เปรียบให้ เหมือนมีคูเมืองทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยน้องหมี ถ้าเราลองเอาหลักการวิเคราะห์ที่เรียกว่า Seven Powers ของ Hamilton Helmer มาจับนะ จะยิ่งเห็นภาพความได้เปรียบในการแข่งขันที่ยั่งยืนของ Corcept ได้ชัดเจนขึ้นไปอีก
Seven Powers มีอะไรบ้างคะพี่กระทิง เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ได้เลยครับ
Power ที่ หนึ่ง Corner Resource ทรัพยากรที่มีจำกัด ทรัพยากรหลักที่คู่แข่งเข้าถึงไม่ได้ก็คือคลังทรัพย์สินทางปัญญา ไอ พี ที่กว้างขวางของ Corcept ซึ่งประกอบด้วยสารประกอบที่เป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัทมากกว่า พัน ชนิด ซึ่งเป็นผลมาจากการวิจัยที่มุ่งเน้นเรื่องเดียวมา ยี่สิบห้า ปีเต็ม Power ที่ สอง Process Power คือความเชี่ยวชาญที่สั่งสมมานานกว่า สอง ทศวรรษ ในการปรับเปลี่ยนคอร์ติซอล ได้สร้างกระบวนการวิจัยและพัฒนาที่มีประสิทธิภาพสูง และยากต่อการลอกเลียนแบบ
เหมือนมีทั้งสูตรลับและขั้นตอนการปรุงที่ไม่มีใครเหมือน แล้วมีอะไรอีกคะที่กระทิง
Power ที่ สาม คือ Counter Positioning คือการวางตำแหน่งที่แตกต่าง การพัฒนายา Relacorilant ซึ่งเป็นสารปรับเปลี่ยนตัวรับแบบคัดสรร ถือเป็นการวางตำแหน่งที่แตกต่างอย่างชัดเจน ทั้งจากยาเก่าของตัวเองคือ Korlym ที่ไม่คัดสรร และจากคู่แข่งที่ใช้กลไกยับยั้งการสังเคราะห์ คู่แข่งไม่สามารถเปลี่ยนมาใช้แนวทางนี้ได้อย่างง่าย โดยไม่กระทบธุรกิจเดิมของตัวเองได้ Power ที่ สี่ คือ Branding Corcept ได้สร้างแบรนด์ที่แข็งแกร่งในหมู่แพทย์ต่อมไร้ท่อและผู้เชี่ยวชาญด้านโรคคุชชิง ในฐานะผู้นำด้านการปรับเปลี่ยนคอร์ติซอล ชื่อเสียงนี้สร้างความไว้วางใจ และลดความไม่แน่นอนสำหรับแพทย์ในการสั่งจ่ายยาของบริษัทครับ
ยังไม่หมดใช่ไหมคะ
อย่างครับ Power ที่ ห้า คือ switching cost คือต้นทุนในการเปลี่ยนย้ายสำหรับผู้ป่วยโรคคุชชิงซึ่งเป็นโรคเรื้อรังและรุนแรง การเปลี่ยนจากยาที่ควบคุมอาการได้ดีอยู่แล้ว ไปใช้ยาตัวใหม่ มีความเสี่ยงสูงมาก ต้นทุนในการเปลี่ยนย้ายไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องการเงิน แต่รวมถึงความเสี่ยงที่อาการจะกำเริบ และความไม่แน่นอนของผลข้างเคียงด้วยครับ
Power ที่ หก Network Economies การประหยัดจากเครือข่าย แม้จะไม่ใช่เครือข่ายแบบดั้งเดิม แต่ Corcept ได้สร้างเครือข่ายความรู้ของแพทย์ขึ้นมา การศึกษาอย่าง Catalyst ที่ให้ความรู้แก่แพทย์เกี่ยวกับความชุกของภาวะคอร์ติซอลในเลือดสูงในผู้ป่วยเบาหวาน ได้สร้างเครือข่ายของแพทย์ที่ตระหนักถึงปัญหานี้ และมีแนวโน้มที่จะตรวจคัดกรอง และสั่งจ่ายยาของ Corcept มากขึ้นครับ Power ที่ เจ็ด Scale Economies การประหยัดต่อขนาด Power นี้อาจไม่เด่นชัดนักสำหรับ Corcept แต่ก็อาจกล่าวได้ว่าการมีทีมขายและการตลาดที่จัดตั้งขึ้นแล้วสำหรับ Korlym จะช่วยลดต้นทุนส่วนเพิ่มในการเปิดตัว Relacorilant สำหรับโรคคุชชิงได้ครับ
โอ้โห มีพลังตั้ง เจ็ด อย่าง เป็นบริษัทที่มีกลยุทธ์แข็งแกร่งมากจริง ๆ ค่ะ คราวนี้เรามาดูตัวเลขจริง ๆ กันบ้างดีกว่าค่ะพี่กระทิง งบการเงินของเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ได้เลยครับ เรามาดูภาพรวมจากงบการเงินกันบ้าง เริ่มจากงบกำไรขาดทุนก่อนนะครับ รายได้จากผลิตภัณฑ์สุทธิเติบโตอย่างต่อเนื่องจาก สี่ร้อยหนึ่งจุดเก้า ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสอง มาเป็น สี่ร้อยแปดสิบสองจุดสี่ ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสาม และล่าสุด หก
ร้อยเจ็ดสิบห้าจุดศูนย์ ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ในขณะที่ค่าใช้จ่ายในการวิจัยและพัฒนาหรือ อาร์ แอนด์ ดี ก็เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญจาก หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดหก ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสอง เป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดหก ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสาม
แต่ถึงจะลงทุนเยอะบริษัทยังคงทำกำไรสุทธิได้ดีมาก โดยกำไรสุทธิเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยเอ็ดจุดสี่ ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสอง เป็น หนึ่งร้อยหกจุดหนึ่ง ล้านในปี สองพันยี่สิบสาม และ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสอง ล้านในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ
แปลว่าทั้งรายได้โตและยังทำกำไรได้ดีด้วย แล้วฐานะทางการเงินล่ะคะ แข็งแกร่งไหม
มาดูที่งบดุลกันครับ จุดที่น่าสนใจที่สุดคือสถานะเงินสดครับ ณ สิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ บริษัทมีเงินสดและการลงทุนสูงถึง หกร้อยสามจุดสอง ล้านดอลลาร์ เพิ่มขึ้นจาก สี่ร้อยยี่สิบห้าจุดสี่ ล้านดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสาม ในขณะที่มีหนี้สินรวมเพียงประมาณ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์เท่านั้น
เงินสดเยอะหนี้สินน้อยมาก แบบนี้ก็มีกันชนที่แข็งแรงเลยสิคะ
ถูกต้องครับ การวิเคราะห์แนวโน้มชี้ให้เห็นว่า การเติบโตของรายได้ รายได้จาก Korlym เติบโตอย่างแข็งแกร่งในระดับ สอง หลัก แสดงถึงความต้องการพื้นฐานที่มั่นคง การลงทุนใน อาร์ แอนด์ ดี การลงทุนใน อาร์ แอนด์ ดี เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ สะท้อนถึงการเร่งดำเนินการทดลองทางคลินิกระยะสุดท้ายสำหรับ Relacorilant และโครงการอื่นๆ
ความสามารถในการทำกำไร บริษัทมีความสามารถในการทำกำไรและสร้างกระแสเงินสดจากการดำเนินงานที่เป็นบวกอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นแหล่งเงินทุนหลักสำหรับ อาร์ แอนด์ ดี ความแข็งแกร่งของงบดุล สถานะเงินสดและการลงทุนที่แข็งแกร่งพร้อมหนี้สินน้อยมาก ทำให้บริษัทมีกันชนทางการเงินที่สำคัญในการเปิดตัว Relacorilant แม้ในสถานการณ์ทางกฎหมายที่ไม่เอื้ออำนวยครับ
งบการเงินแข็งแกร่งขนาดนี้ แล้วตลาดให้มูลค่ากับบริษัทนี้ยังไงบ้างคะ แพงไปหรือยัง
เป็นคำถามที่ดีมากครับน้องหมี เรามาดูการประเมินมูลค่าด้วยอัตราส่วนทางการเงินกัน ถ้าเราดูอัตราส่วน พี อี หรือ Price to Earnings Ratio ของ Corcept นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหกสิบเจ็ด เท่า
หกสิบถึงหกสิบเจ็ด เท่า ถือว่าสูงไหมคะเมื่อเทียบกับที่อื่น
สูงมากครับ อัตราส่วน พี อี ของ Corcept ที่สูงกว่า หกสิบ เท่า สะท้อนให้เห็นว่าบริษัทมีการซื้อขายในระดับพรีเมียมอย่างมีนัยสำคัญ เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมยาประมาณ สิบเจ็ดจุดเจ็ด เท่า และอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชีวภาพประมาณ ยี่สิบห้าจุดสาม เท่า รวมถึงเมื่อเทียบกับคู่แข่งที่ทำกำไรได้เช่น Recordati ด้วยครับ
แล้วทำไมตลาดถึงให้ราคาสูงขนาดนั้นล่ะคะ
การประเมินมูลค่าที่สูงนี้บ่งชี้ว่าตลาดได้คาดการณ์การเติบโตของกำไรในอนาคตที่แข็งแกร่งเอาไว้แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากความสำเร็จที่คาดหวังของ Relacorilant ในทั้งสองข้อบ่งชี้ ซึ่งมีศักยภาพที่จะสร้างรายได้มหาศาล และลดการพึ่งพายา Korlym เพียงตัวเดียวครับ
แล้วมุมมองของนักวิเคราะห์ใน Wall Street ล่ะคะ เขาว่ายังไงกันบ้างคะ
มุมมองของนักวิเคราะห์ใน Wall Street ต่อ Corcept Therapeutics เนี่ยเป็นไปในทิศทางบวกอย่างมากเลยครับ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อมั่นในศักยภาพของ pipeline ยา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง Relacorilant ฉันทามติของนักวิเคราะห์ ฉันทามติโดยรวมคือการซื้อหรือซื้ออย่างยิ่ง โดยนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่แนะนำให้นักลงทุนเข้าซื้อหุ้นครับ ราคาเป้าหมายเฉลี่ยใน สิบสอง เดือนข้างหน้า อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ ซึ่งบ่งชี้ถึงศักยภาพในการปรับตัวขึ้นหรือ upside ที่สูงมากจากราคาปัจจุบัน ช่วงของราคาเป้าหมายค่อนข้างกว้าง โดยมีค่าต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ดอลลาร์ และสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ดอลลาร์ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความไม่แน่นอนที่เกี่ยวข้องกับคดีความด้านสิทธิบัตร แต่ก็ยังคงแสดงให้เห็นถึงมุมมองเชิงบวกโดยรวมครับ
เอาละครับน้องหมี เราเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เพื่อให้เห็นภาพรวมทั้งหมด เรามาสรุปกันด้วยการวิเคราะห์ SWOT กันดีกว่าครับ
เยี่ยมเลยค่ะ เริ่มจากจุดแข็งก่อนเลย
จุดแข็งนะครับคือการมีธุรกิจเชิงพาณิชย์ที่ทำกำไร และมีกระแสเงินสดแข็งแกร่ง มีความเชี่ยวชาญเชิงลึกในการปรับเปลี่ยนคอร์ติซอล มีทีมผู้บริหารที่มีประสบการณ์และดำรงตำแหน่งยาวนาน มีสินทรัพย์ในระยะท้ายที่ความเสี่ยงลดลงแล้วอย่าง Relacorilant พร้อมข้อมูลเชิงบวก และมีงบดุลที่แข็งแกร่งมากครับ
แล้วจุดอ่อนล่ะคะ
จุดอ่อนนะครับคือการพึ่งพารายได้จากผลิตภัณฑ์เดียวคือ Korlym การที่ Relacorilant ยังไม่ได้รับการอนุมัตินะครับและมีความเสี่ยงในการดำเนินการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ สอง ข้อบ่งใช้พร้อมกันครับ
โอกาสทองของบริษัทนี้คืออะไรคะ
โอกาสทองเนี่ยคือการอนุมัติ Relacorilant สำหรับโรคคุชชิงจาก เอฟ ดี เอ ซึ่งมี พี ดี ยู เอฟ เอ เดทเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบห้า นี้ และการอนุมัติสำหรับมะเร็งรังไข่ พี อาร์ โอ ซี จาก เอฟ ดี เอ รวมถึงโอกาสในการขยายตลาดสำหรับภาวะคอร์ติซอลในเลือดสูงจากข้อมูล Catalyst และการสร้างมูลค่าระยะยาวจาก pipeline ระยะเริ่มต้นอย่าง เอ แอล เอส และ เอ็ม เอ เอส เอส ครับ
และสุดท้ายอุปสรรคที่น่ากลัวที่สุดคืออะไรคะ
ข้อนี้ต้องขีดเส้นใต้ สาม เส้นเลยคือ การฟ้องร้องสิทธิบัตรกับเทวา เป็นภัยคุกคามที่ใหญ่ที่สุด การแพ้คดีอุทธรณ์อาจจะนำไปสู่การแข่งขันจากยาสามัญในระยะสั้น นอกจากนั้นก็มีการแข่งขันที่เพิ่มขึ้นในตลาดโรคคุชชิงและความเสี่ยงจากความล่าช้าหรือปฏิเสธจากหน่วยงานกำกับดูแลครับ
ชัดเจนเห็นภาพเลยค่ะ งั้นสุดท้ายจริง ๆ แล้ว พี่กระทิงมีแนวโน้มการลงทุนสำหรับ CORT ว่าอย่างไรคะ
Corcept Therapeutics นะครับนำเสนอโอกาสการลงทุนที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยปัจจัยกระตุ้น พร้อมด้วยโปรไฟล์ความเสี่ยงต่อผลตอบแทนที่ไม่สมมาตร ความสำเร็จทางคลินิกของ Relacorilant ได้สร้างเส้นทางที่ชัดเจนสู่การเป็นบริษัทที่มีผลิตภัณฑ์หลากหลาย และเติบโตอย่างสูง ตัวแปรหลักคือผลของคดีอุทธรณ์สิทธิบัตร Korlym การวิเคราะห์ชี้ให้เห็นว่าแม้ในกรณีที่ผลทางการกฎหมายออกมาเป็นลบ มูลค่าระยะยาวของธุรกิจ Relacorilant ก็ยังคงเป็นฐานรองรับมูลค่าที่สำคัญ
สำหรับนักลงทุนที่มีกรอบเวลาการลงทุนหลายปี และสามารถยอมรับความเสี่ยงจากผลของคดีความได้ การประเมินมูลค่าในปัจจุบันถือเป็นจุดเข้าที่น่าสนใจ ก่อนการตัดสินใจด้านระเบียบข้อกฎหมายที่สำคัญ สอง ครั้ง ซึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงอนาคตของบริษัทไปอย่างสิ้นเชิงเลยทีเดียวครับ
ขอบคุณพี่กะทิมาก ๆ เลยนะคะ วันนี้ข้อมูลเจาะลึกครบทุกมิติจริง ๆ ค่ะสำหรับวันนี้เวลาของรายการเจาะหุ้นโดยย่อยข่าวหุ้นก็หมดลงแล้วนะคะ กลับมาพบกับพวกเราสองคนได้ใหม่ใน อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
การลงทุนในหลักทรัพย์ ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน และความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน เนื้อหาในรายการเป็นเพียงการให้ข้อมูลเพื่อการศึกษา ไม่ใช่การให้คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใด